สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วัยรุ่นยางก้าวครับ มีใครสนใจอยู่ไหมเอ่ย ตอนนี้ผมก็ ยังอยู่ที่อู่สมใจนึกการช่างนะครับ บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลตะโกตะพิ อำเภอ ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อู่ต่อรถดำครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ตามหาอู่ที่พี่น้อง <laughs> ให้ผมมาตามหาให้มารีวิวก็มาถึงที่แล้วครับ วันนี้ก็มาให้พี่น้องดูแบบสดๆเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็คลิปที่แล้วผมก็รีวิวคันนี้ไปแล้วแหละ คันนี้ครับพร้อมใช้ ใครอยากดูก็ตามไปดูคลิปที่ผมลงแล้วนะครับ ตามไปดูครับคันนี้ เป็นฮีโน่ นะครับ สวัสดีอีกรอบครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของอู่เนาะ
ครับเจ้าของครับ
คันนี้นี่มีเจ้าของยังครับ
อันนี้ยังไม่มีเจ้าของครับ
ยังไม่มีเจ้าของ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงครับสเปค
อันนี้เป็นล็อกกี้ครับ เครื่อง 195
อ๋อ ร็อกกี้195
ครับ รถไทยครับ
อ๋อเป็นรถไทยใช่ไหมครับ
ครับรถไทย
รถไทย
ก็คือห้างไทยครับรถห้าง
ตัวนี้เป็นยางเก้าใช่ไหมครับ
ยางเก้าครับ
ชัดซีไทยรถเป็นรถไทยเลยเนาะ
รถไทยรถห้างครับ
รถห้างอ๋อจะเป็นรถห้างเลยใช่ไหม
รถห้างครับ
ตัวนี้จะต่อดัมหรือเปล่า
ต่อดำครับ
ต่อดัม
ครับ
แต่ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเจ้าของนะ เป็นยางเก้าครับพี่น้อง เครื่องรหัสอะไรนะครับตัวนี้
เครื่อง 6HE ครับ
6HE
6HE 195
195 แรงม้าครับ
ครับ
เป็นหัวร็อก
หัวล็อกกี้
อันนี้วัยรุ่นเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่น8น็อต ใช่ไหมครับ
8น็อต
วัยรุ่น8น็อต นี่ครับ คันนี้ก็เป็นยางเก้านะ จะขึ้นดัมครับ สเปคประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้คัสซี
คัสซีอันนี้ช่วงล้ออยู่3.8 เมตรครับช่วงล้อของรถดำยางเก่าครับ
3.8 เมตร อ๋อ
ครับ
ช่วงล้อของรถดำยางเก้าใช่ไหม
ครับ
3.8 เมตร
ช่วงดำเขาเลยครับ3.8 เมตรกระบะก็ ถ้ายังไม่มีเจ้าของก็ ที่จะต่อก็คือ3.80 เมตร
3.80 เมตรกระบะดำใช่ไหมครับ
ครับ ยาว3.80 เมตร
ยาว3.80 เมตรหรือว่า ลูกค้าอยากได้สเปคไหนก็สั่งได้ไหม
สั่งได้ครับ
สั่งได้ใช่ไหมครับ
สั่งได้ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่ถ้ายังไม่ได้ขึ้นดำ
เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นดำ ตอนนี้สั่งได้ครับหรือว่ามาดูรถก่อนก็ได้ใช่ไหม
มาดูกันก่อนก็ได้ครับ ดูคัสซีดูอะไรก็ได้
ตัวนี้นี่ถ้าเบ็ดเสร็จพร้อมใช้ ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ข้าม70ครับคิดไว้
ไม่ข้าม 70ลงจาก70มาใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่60กว่าเท่าไหร่นี้ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ยังขอดูทุนก่อน
ขอดูทุนก่อน
<laughs> เดี๋ยวมันเข้าเนื้อ
<laughs> เพราะว่าเหล็กช่วงนี้แพงมาก
ใช่ดำตรงนี้แพง
ครับ
แพง
ดัมก็ต่ออยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
ต่ออยู่นี่ครับ
แจ๋วเลยครับ
ขึ้นที่นี่
คันนี้ก็ร็อกกี้ครับไม่ข้าม70นะครับพี่น้องพร้อมใช้งานครับผมยาง9ด้วย
ครับแล้วก็เดี๋ยว ใส่ยางให้มันครบ6เส้นก็ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละครับ
อ๋อ ก็คือยางเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่
ครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ ยางก็
อ๋อยางหลังก็ เป็นยาง มือสองว่างั้น
ครับ
ใช่ไหมครับ
ยางเดิมครับ
ยางเดิมอ๋อ โอ้เฟืองท้ายใหญ่มากเลย
ใช่ครับเป
อันนี้เป็นเฟืองท้ายของอะไรครับ
็นเฟืองท้ายเดิมเลยครับ
อ๋อเป็นของอีซูร็อกกี้เลยใช่ไหม
ของ อีซูล็อกกี้ตัวนี้แหละครับ แต่นี่น่าจะเป็นเพลากระเทยครับ
เพลากระเทย
เพลากระเทยคือมันจะไม่ใหญ่มาก
อ้าวเหรอ
เท่า F
อ๋อ
เพลาข้างดูเพลาข้างเลย
ครับ
เพลาข้างเหมือน F เลย
อ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าเพลากระเทยใช่ไหม
ครับ เพลากระเทย เพลาข้างเหมือน F ธรรมดาแต่มัน8น็อตครับ
ครับ วัยรุ่น8น็อต เด็กชิฟฟี่ คันนี้ทรงอันนี้นี่ขนาดได้แล้วใช่ไหมครับความยาวของเขา
ที่ ได้แล้วครับช่วงมันได้แล้ว
ก็เหลือขึ้นน้ำใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทีนี้ เหลือเก็บงานนิดหน่อยแล้วขึ้นดำครับ
เป็นสเปคไทยนะครับพี่น้องคันนี้ ราคาไม่ข้าม70ใช่ไหมครับ
ไม่ข้าม70ครับ
ชุดแต่งได้อะไรบ้างครับ
ชุดแต่งก็มีกันชนเลสแก้มข้าง
กันชนเลสแก้มข้าง
แล้วก็ไอ กระจกนาซา
กระจกนาซา
ครับ
อ๋อ สปอตไลท์ข้างบนมีไหมครับ
มีครับ
มีให้ด้วย
มีโครงไอ้นั่นแล้วก็สปอตไลท์สีดวงเหมือนกัน
สีดวงเหมือนกัน ยังไม่มีเจ้าของครับพี่น้อง แบตใหม่ด้วย
แบตใหม่ครับ
โอ้แบตใหม่
อันนั้นก็แบตใหม่เหมือนกันครับ
คันนั้นก็แบตใหม่เหมือนกันครับ
ครับ
2ก้อน2ลูก
สองลูกนะ
นี่เปิดได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ
นี่ก็
เขายังเก็บไม่เรียบร้อย
ยังเก็บงานอยู่ครับ สีสังได้ใช่ไหมครับ
สีสั่งได้ครับอันนี้เปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ครับเขา ซื้อมาเขาทำมาแบบนี้ไม่ชอบเขาเอาสีใหม่
อ๋อ ก็คือถ้าชอบสีไหนก็มาสั่งเอาใช่ไหมครับ
ครับสั่งได้ครับ
ชอบสเปคไหนก็มาบอกเอาใช่ไหมสเปคดัม
จะ
อยากได้สเปคแบบไหนครับสูงเท่าไหร่ระแนงกี่ไม้อะไรประมาณนี้สั่งได้ใช่ไหมครับ
สั่งได้เลยครับ สั่งได้ครับสมมติจะเอาปกติทำเสาสูงมัน80แต่จะบอกจะเอา1
อ๋อ
เมตรแล้วแนวสูง 3 ไม้ก็สั่งได้
อ๋อ ได้ใช่ไหม
ได้ครับจะเอาฝาข้าง50 55 60สั่งได้หมด
ครับ สั่งได้หมดครับ
ครับ
แต่ต้องสั่งตอนก่อนขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ขึ้นแล้วก็ไปหลังหรือ
<laughs> เออ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้น
นี่ครับ หรือว่าชุดแต่งก็ถ้าอยากได้แต่งชุดแต่งแบบหล่อเลยก็ได้ใช่ไหมครับแต่ก็ต้อง
ได้ครับ ก็เพิ่มเอาสมมติ
อ๋อ
ผมให้อันนี้เป็นเลทไปแล้วบอกอยากได้เลทตรงนี้เต็ม
ครับ อ๋อ
สมมติมันไอตัวนี้5,000นี้นะครับผมก็เพิ่ม5,000ไปอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเอา
ครับ อ๋อ อ๋อเพิ่มตามความจริงไปเลย
ครับเพิ่มตามความจริงไปใส่ให้
อ๋อ
อันนี้บอกจะเอานี้เลทจะเอาไอ้พวกนี้เลทให้มันหมดอย่างเงี้ยครับมาเลทหมด
ครับ อืม ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับเงาให้หมด
อยาก ได้หมวก
ได้หมวกก็ได้เหมือนกันครับ
อยากได้เป็นพวกแนวรถไฟก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้
ปกติถ้านาซาที่ใส่ไปให้ก็ประมาณ10
แล้วก็
กว่าบาทครับ
10 กว่าบาทใช่ไหมครับที่
แต่ถ้าแบบอยากเอาแบบเต็มไปหมดเลย40-50 บานใส่ให้ได้ก็เดี๋ยว
อืม ให้ได้
เพิ่มอันละมัน100 กว่าบาทก็
อ๋อครับผม
ทำเลย
เพิ่มไปตามนั้นเนาะ
ครับเพิ่มตามจริงตามนั้น
แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับผม
ครับ
คันนี้ก็ ใครสนใจก็มาดูได้นะพี่น้อง ร็อกกี้ครับผม วัยรุ่นยางเก้านะ ยางเก้าผมว่าสวยเหมือนกันนะยางเก้าอ่ะ <laughs>
ยางเก้า
อืม ตอนนี้ก็ สภาพ ยังไม่ได้เก็บเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้นะก็ มาถ่ายพี่น้องรับชมว่าที่นี่ต่อรถดำจริงหรือเปล่าครับ ต่อจริงเนาะ
ก็จริง
<laughs> ต่อจริงครับรถที่ผมไปรีวิวก็มาจากอู่นี้ใช่ไหมครับสองคันนั้น
ครับมาจากอู่นี้เลยครับสองคันคันสีขาวคันสีเขียว
ครับคันสีขาวก็คือไอฮิโน่หน้ายักษ์ใช่ไหม
ครับนี่นายักษ์กับ
ที่
เมกา
ครับกับเมกา
JO8
JO8C
มีอีกคันหนึ่งอยู่อู่สีครับ
อีกคันหนึ่งเดก้าใช่ไหม
เมกาครับ195คาสิโน
อ๋อไปทำสีอยู่
ไปทำสีอยู่ครับแต่นั้นมีลูกค้าแล้ว
นั้นมีลูกค้าแล้วโอ้โห
ครับ ลูกค้ามาจำไว้แล้ว
นะ ตอนนั้นจบไปเท่าไหร่
จบไป65ครับ
จบไป65
ครับ
จบ65ครับ
65แต่ดัมมันไม่ได้ต่อใหม่ทั้งหมดนะมันบิว
อ๋อบิวใช่ไหม
ไปซื้อดัมเก่ามาบิวนะครับ
ครับ
พอทำราคาได้บ้าง
ครับ แล้วไอ้อย่างคันที่ไอ้ที่ว่า300,000กว่านี่ยังมีอยู่ไหมครับ
ก็
จริงไหมราคาเนี้ย
จริงครับราคานะครับ
จริงขายไปจริงอะนะ
ครับตอนนั้นผมทำหมด40กว่าเลย
เหรอ
อยากได้ตังค์ใช้ก็เลยขายไปเฉยๆครับ
โอ้ <laughs> ยอมขาดทุนไปเลยว่างั้น
ใช่
ป๊าติโถ แต่แล้วถ้าอยากให้ อยากอย่างเช่นผมว่าผมมีหัวคัสซีอยากให้ขึ้นดั้มให้เนี่ยขึ้นได้ไหมครับ
ขึ้นได้ครับ
อ๋อรับขึ้นดั้มด้วย
ครับ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
ขึ้นได้ครับ หรือมีรถเก่าเป็นดัมอยู่แล้วจะให้แบบมาบิ้วเปลี่ยนแผงโครงแผงข้างงั้นก็รับเหมือนกันเปลี่ยนแผงข้างใหม่แล้วก็ส่งไปทำสีให้ก็ได้ครับ
รับเหมือนกัน อ๋อ
อันนั้นก็รับเหมือนกันครับ
ครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่2คันใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังขึ้นอยู่สองคัน
นี่ครับ คันนี้ครับ คันนี้ราคาก็เท่าไหร่นะ
62ครับ
62ครับเนี่ยคันนี้62ครับได้หัวสวยมากเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ให้พี่น้องดูตอนที่กำลังสร้างอยู่ เดี๋ยว ทำเสร็จขึ้นกระบะดำเดี๋ยวจะมาถ่ายให้พี่น้องชมอีกรอบครับ นะครับ แล้วแต่ขึ้นคันนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นร็อกกี้ต่อใช่ไหมครับ
ครับขึ้นคันนี้เสร็จส่งไปอู่สีก็ขึ้นนี้ต่อเลยครับ
อ๋อ พี่ร็อกหรือว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามีลูกค้ามาเอาคันนี้ก่อนล่ะ
ตามคิวครับ
ก็จะทำให้ก่อนไหม
ยังมีลูกค้ามาเอาคันนี้ก่อนก็ขึ้นคันนี้ให้ก่อนครับเพราะว่าตอนแรกก็ผมมีเดก้ากับเมก้าครับ
อ๋อ ครับเดก้ากับเมกา
ก็ เดก้าตอนแรกมันต้องเสร็จก่อนนะเพราะว่ากระบะมันขึ้นไว้แล้วรอยกใส่แต่ลูกค้ามาจองเมก้าไป
อืม อ่า ครับ ก็เลยต้องทำเมกาให้ก่อน
ก็เลย ทิ้งเมก้าไว้ก็ทำเมก้าก่อนเมก้านั่นก็เลยเสร็จก่อนครับ
อ๋อ <laughs> ครับผม เมกาคันสีเขียวเขียวเขียวมิ้นท์นะเขาเรียกว่าเขียวมิ้นท์ใช่ไหม
ครับเขียวเขียวโกเบครับ
อ๋อเขียวโกเบ
ครับ
อ๋อ
เหมือนกันกับมิ้นท์เลยมั้ง
ครับ <laughs> คล้ายๆกันนะ
ดูแยกไม่ออก เหมือนกัน
อืม อ่ะใครสนใจก็ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อใน มีเพจ Facebook
เพจ Facebook ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อสมใจนึกการช่างครับ
เอาสมใจนึกการช่างเป็นเพจ
ครับ
Facebook ใช่ไหมครับ
เป็นเพจ Facebook ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกช่องทางก็เบอร์โทรครับ
ครับผม
ก็
0
081
081
877
877
6646
6646เนาะ
ครับ
สมใจนึกการช่างนะครับใครที่สนใจครับตอนนี้ว่างอยู่2คันครับอ่ะเลือกมาเลือกชมเลือกเอาได้ใช่ไหม
เลือกได้ครับ
เลือกชมเลือกดูได้ครับ จะชอบคันไหนสเปคไหนแต่งแนวไหน ก็ราคาก็
เรามาคุยกันได้
คันนี้ไม่เกิน70ใช่ไหม
ไม่เกิน70 แน่นอน
ไม่เกินครับสเปคอูนะครับสเปคอูไม่เกิน70
ครับ
แต่ถ้ามาสั่งเพิ่มก็ได้ครับก็บวกไปตามนั้นใช่ไหม
ครับบอกตามจริงครับ
แต่ถ้าสั่งดัมก็ไม่มีเพิ่มไหมถ้าสั่งดัมอะไรเงี้ยสเปค
สั่งดำก็ไม่เพิ่มหรอกครับไม่ต้องเพิ่ม
ไม่เพิ่มเนาะเพราะว่ายังไงขึ้น
มันก็อยู่ในนั้นนะครับสมมุติ
แต่ถ้าชุดแต่งนี่มีเพิ่มแน่นอนใช่ไหม
ใช่ชุดแต่งมีเพิ่มอยู่
อ๋อ แต่ว่าหรือว่านิดๆน้อยๆก็ทางอูก็
ก็ หรือ
ให้ได้ให้ก็ให้ใช่ไหม
ใช่ครับบางทีสมมุติมีนาซาอยู่10 บานบอกอยากได้20ต่างกันนิดหน่อยครับอูบอกให้ครับไม่เป็นไร
ครับ อ๋อ ก็บูอูก็ใส่ให้ไปเลยโอ้แจ๋วแจ๋วครับอูนี้คุยกันง่ายนะพี่น้องคุยกันง่ายครับ
ครับใส่ให้ไป
ให้แต่มาคุยเนาะ
ครับให้แต่มาคุย
กล้าขอก็กล้าให้อ่ะว่างั้น
กันจบ ทาง เด็กกานั้นเขาขอใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ให้เพิ่มผมก็ใส่ให้
<laughs> นะโอ้แจ๋วแจ๋ว
ก็เขาไม่ต่อราคาก็โอเค
เดก้านี่อยู่ที่ไปที่ไหน
ไปอบอุ่นใจครับอบอุ่นใจเซอร์วิส
ตอนนี้ไปทำอยู่อบอุ่นใจโอ้ได้สีอบอุ่นใจด้วยนะพี่น้องสุดยอดเลยครับ
ครับ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนครับคันเดก้า
ลูกค้าอยู่สารคาม
สารคาม
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวซ้ายไปส่ง
นั ดรับรถวันไหนพี่
ก็ลูกค้าไม่รีบเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
บอกเขาไว้ประมาณ ตอนนี้มัน20 วันครับจากตอนที่เขามาจำครับ
20วัน
ตอนนี้ก็10 กว่าวันแล้ว
ครับ
เหลือทำสี กำลังทำอยู่
ครับผม อ่ะ ใครสนใจคันไหนก็มาเลือกมาชมเอานะพี่น้อง ตอนนี้ก็ว่างอยู่2คันครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงอย่าลืมครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ